สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวนครพนมไทญ้อสิมาซุปมักแตงเนาะจ้า ผู้ใดเคยกินเนี่ยจ้า นี่เด้อจ้าซุปมักแตง มักแตงนี่เฮา ซอยๆเป็นต้นน้อยๆเด้อจ้าคั้นน้ำเกลือเด้อจ้านี่แล้วก็ล้างออก ซุปใส่หยังซุปใส่ปลาทูเด้อจ้า นี่เด้อจ้าปลาทูเฮา ซุปใส่ปลาทูเนาะจ้ามื้อนี้แล้วก็มีเครื่องปรุงเฮาก็มีงาเนาะจ้า มีงาคั่ว แล้วก็ มีมักพริกเนาะจ้ะ แล้วก็มีชูรส น้ำปลา เกลือ แล้วก็ น้ำต้มปลาทูเนาะจ้ะนี่ ปลาทูนี่เราต้มด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปลานี่ ปลาทูนี่เราต้มด้วยจ้ะ อันนี้มีต้นหอมผักชีเนาะจ้ะ มีหอมเปรย์นำด้วยจ้ะนี่อยู่ในกันนี่ด้วยจ้ะ มาสาวนครพนมสิตำให้เบิ่งด้วยจ้ะ นี่ด้วยจ้ะมักพริก คั่วเนาะจ้ะ ไปเลยจ้ะ แล้วก็เอาปลาทูเนาะจ้ะ ปลาทูใส่ไปเลยจ้ะตำให้มันมุ่นๆด้วยจ้ะปลาทู มาเด้อมาเบิ่งเด้อสูตรนี้เด้อจ้ะผู้เคยกินเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเคยเฮ็ดกะ มาบอกกันได้เด้อจ้ะนี่ แต่ละบ้านเฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้ะ จ้ะบัดนี้ปลาทูเฮาแลกแล้วเนาะจ้ะ เอามักแตงใส่เนาะจ้ะนี่ เด้อจ้ะ เฮ็ดลองกินเบิ่งเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ เฮาตำแล้วมันสิเป็นอันนี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมักแตงกับปลาทูเนาะจะเข้ากันแล้วก็ใส่งาเด้อจ้ะบัดนี้ งานี่ใส่หลายๆเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมันจะหอมเด้อจ้ะ สิมีแต่กลิ่นงาเนาะจ้ะ ใส่ชูรสเนาะจ้ะ ใส่เกลือเนาะจ้ะ เกลือจักหน่อยเนาะจ้ะ น้ำปลาหน่อยนึงเด้ออย่าฟ้าวใส่หลายเด้อจ้ะมันสิเค็มเด้ แล้วก็ใส่น้ำเนาะจ้ะน้ำต้มปลาทูเด้อ สองจองเนาะจ้ะ ใส่เลยจ้ะนี่หอมนี่จ้ะ ต้นหอมผักชีเราใส่เลยเด้อจ้ะนี่ ตำเข้ากันไปเลยจ้ะ นี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง แล้วเด้อจ้า นี่เด้อจ้า ซุปหมากแตงใส่ปลาทูเนาะจ้า ผู้ใดเคยกินแหน่บ่จ้า ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันเนาะ ถึงฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะจ้า มากินข้าวแลงนำสาวนครพนมเด้อจ้า สาวนครพนมก็ขอฝากช่องนำพ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อจ้า นครพนมไทญ้อเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้สาวนครพนมไทญ้อแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ